อืมฮึ ก็สวัสดี ท่าน ผู้ชมทั้งสิบห้าคน ด้วย ไม่ใช่แค่ผู้ชมสิบห้าคน ผู้ชมจะถึงไหมก่อน วันนี้เรามาเล่น Delta ไม่ต้องถามว่ามันคืออะไรโอเค แค่รู้ว่า มันคือเกม อัปเดตใหม่มา เพิ่งอัปเดตใหม่วันที่สิบแปด มีนาคม ปีนี้ มาเล่นซะ โฆษณาเกมดีแหละ speedrun สู้กับใครดี ขณะนี้ เรามาถึงที่ที่เรียกว่าทิกแลนด์ แล้วเราก็เดินทาง มาที่ทิกโซน เดินผ่านผู้คนเหล่านี้แล้วว้าไป ซึ่งแน่นอนว่าร้านค้าก็ยังเข้าไม่ได้ แย่ เราเดินลงมา เพื่อตกลงมาด้านล่าง แบบนี้ แคนมีใครบ้าง อยากสร้างแคนแต่สร้างไม่ได้ ขณะนี้ เรามาอยู่ที่ใดสักที่หนึ่ง ที่มีก้อนเขียวๆวางอยู่และก้อนดำๆ ซึ่งมันคือโซนอะไรไม่รู้ เราก็เดินไปหา เราเดินมาถึงเรารู้สึกว่ามันคุ้นๆ ตรงนู้นมีพื้นที่สีเขียวๆ เหมือนกับ ที่อะไรสักอย่างที่หนึ่ง เราก็เดินมาเรื่อยๆ มาเจอก้อน แค่นั้นแหละ มาโปรโมทเกมแค่นั้นแหละ ไปแล้ว